ความถูกความประหยัดความเอ่อคุ้มค่าตอบโจทย์การใช้งานของ Ciaz เนี่ยทำให้ รถนะคะ ได้ได้กระแสตอบรับดีมากจน เปิดมาวันแรกเปิดมาสัปดาห์แรกสิ รถจองหมด คือขายกันแทบไม่ทันบางคนรับจองมาแล้วไม่มีรถส่งให้ลูกค้าก็มีเพราะคิดว่ารถมันมันจะไม่หมดอ่ะคือรับจองรับจองมาสุดท้ายไม่มีรถส่งเนี่ยคือความ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระแสของ Ciaz แล้วกระแสของซูซูกิจริงๆซูซูกิเราเนี่ยแสดงว่าลูกค้ายังให้ความเชื่อมั่นและมั่นใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาการใช้งานนะคะทุกคนมันตอบโจทย์มากๆเพราะราคาขนาดนี้ ภายใน กว้างขวางนั่งสบายมันทำอะไรได้หลายอย่างอย่างเนี้ยอย่างคันนี้ลูกค้าเอาไว้ใช้ในออฟฟิศนะคะเอาไว้ใช้ในบริษัทเอาไว้แบบเดินทางติดต่อประสานงานถือว่าตอบโจทย์มากภายในกว้างขวางเบาะนุ่มนั่งสบายแอร์เย็นและที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่พลาดเนี่ยซูซูกิ Ciaz ของเราไม่ต้องเสียใจเพราะรุ่นอื่นเราก็มีส่วนลดแสนเหมือนกันมากันเลยเดี๋ยวเดียพาไปดู ไฮไลท์ของงานโชว์รูมของเราในวันนี้ เรามีอีเวนต์ เห็นไหมคะทุกคนป้ายแดง เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid คันนี้นะคะ New Hybrid ค่ะทุกคนที่คนเห็นอยู่นี้เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ ที่ผ่านมา สองสาม วันนี้แล้วก็วางขายอย่างเป็นทางการนะคะเปิดมาด้วยราคาที่ดีงามมากๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะนี่คือรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาดีที่สุด บอกเลย มาชมรอบๆกันหน่อยชมโฉมหน่อยแล้ววันนี้นะคะโชว์รูมของเรายังจัดกิจกรรมด้วย คือต้อนรับลูกค้าที่จะเข้ามาดู รถ test drive ของเรานะคะและสามารถทดลองขับได้เลยภายในวันนี้แล้วก็เรามี ทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของว่างไว้ต้อนรับลูกค้าด้วยด้านนี้เลย food truck ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้อันนี้ก็ลูกค้าซูซูกิเหมือนกันนะคะ โอเคฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจซูซูกินะคะ เอ็กซ์ แอล เซเว่น โฉมเดิมตัวเดิมเราก็มีนะคะส่วนลด หนึ่งแสน บาทเหมือนกันส่วนตัวใหม่นี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โฉมล่าสุดเป็นไฮบริดพลาดไม่ได้นะคะประหยัดน้ำมันมากๆ โอ้ชมภายในดีกว่าไหมชมภายในสักนิดนึงเอาก่อนไปอะชมภายในหน่อยว่ามันแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไง นี่อย่างที่ทุกคนเห็นตั้งแต่คอนโซลด้านหน้าเลยทุกคน เรียบหรูมากๆค่ะ อืม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจติดต่อเดียได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง หรือใครอยากไปดูที่งานดูสีอื่นๆได้ งานมอเตอร์โชว์ถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะคะ ไม่มีบัตรโทรมาค่ะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง หรือจะดูเป็นรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ส่วนลดแสนนอกจากจะมี เอ็กซ์ แอล เซเว่น แล้วเรายังมี Ertiga ด้วย เจอกันที่งานค่ะ บ๊ายบาย